อ่ะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลและกะแหล่พารวยสิบห้าครับ นำพาแฟนคลับแฟนช่องมื้อนี้หลายคู่คนที่หลายคนรอคอยครับพี่น้องครับ คนที่หลายคู่หลายคนรอคอยก็คือ เซียน นอนนาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหรือคนนอนนานี่แหละครับพี่น้องบ่แม่นเซียนนอนนาแต่คนนอนนา รูปแบบแนวทางก็คือเอาง่ายๆว่า แนวทางผีนาครับพี่น้อง รูปแบบแนวทางผีนา ผีนามาห้องบอกพี่น้อง เอาง่ายๆว่า สมมติสมมติว่างวดคืองวดก่อนนะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเป็นให้มา เก้าสามเก้าสี่มันออกเก้าสี่พี่น้อง วันนี้ก็ ไปนำหอดบ้านพี่น้อง เอฟ ซี ไปนำหอดบ้านเลย นำไปบอกหอดบ้าน บ่เห็นลงมาโดนหลายว่าซั่น แต่งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้ลงก็บ่ไปบ่มา แนวทางก็บ่ได้จังซี่นะพี่น้อง เอฟ ซี ได้แต่งวดก่อนนะงวดที่มันออกเก้าสี่พี่น้อง เอฟ ซี งวดที่ผ่านมา บ่ได้จักตัวพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่บอกงวดว่าซั่นถ้าบ่บอกก็คือบ่ต้อง บ่บ่ให้ก็คือบ่บอกนะพี่น้องบ่แม่นว่าสิบ่ให้ก็สิไปหาตัวเลขแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี บ่แม่นพี่น้อง รูปแบบแนวทางงวดที่ผ่านมา บ่ให้พี่น้อง เฮ็ดให้เห็นแต่ว่าบ่ให้งวดที่ผ่านมาเด้ กำลังเตรียมสิ่งเตรียมของครับพอดี เพิ่นได้ยินข่าว ได้ยินข่าวว่าทีมงานที่ คนนั้นน่ะ เพิ่นไปบอกเมื่อวานนี่พี่น้องว่า <coughs> เดี๋ยว ไปบอกเมื่อวานนี่ว่า มีแม่ยิ่ง ไปหาเพิ่น อยู่บ้าน แล้วก็ บ่ปากบ่ติงอยู่คล้ายๆว่า ไปกับผู้ชาย บ่ปากบ่ติงพี่น้อง ใส่กระโปรงดำ ไปนำกันสี่คน ไปกับผู้ชายผู้หนึ่ง ผู้ชายคนที่เพิ่นบอกเก้าสี่นั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี ในความในความในความฝันของเพิ่น ก็เลยเมื่อวานนี่เพิ่นก็เลยไปบอกว่าแอด คือสิแม่นเพิ่นอยากกินข้าวว่าซั่น เพราะว่ารอบก่อนน่ะฝันเห็นแม่หญิง สี่ห้าคนนั่งปูใบตองปูใบบักม่วง คือสิท่า มีหยังให้เฮากินบ่เพิ่นสิเว้าเอาถ้าเป็นคนเนาะมีหยังให้เฮากินบ่เฮาปูผ้าขาวถ่าแล้วจังซี่นะ แต่ว่าเมื่อคืนนี่นำไปบอกฮอดบ้านพี่น้อง นี่ล่ะตัวเลยหลายคนหลายคนรอคอยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่า สามงวดติดๆครับแล้วก็หยุดเป็นงวดหนึ่งก็คือบ่ได้ออกลงช่องเอ้ยบ่ได้บ่แม่นว่าบ่ได้ลงช่อง ไม่ได้ตัวเลขงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดนี้ หลายคนหลายคนมาฟังคำบอกคำจาจากคนนอนนาครับว่ามีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นเนี่ยเนาะ มื้อนี้เราก็นำข้าวปลาอาหารครับพี่น้อง เอฟ ซี มาเลี้ยงเพิ่น ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคนนอนนางวดที่แล้วบ่ได้เนาะเฮาเนาะ
งวดที่แล้วบ่ได้แต่งวดนี้มีมาแล้ว
เออไปนำฮอดบ้านเลยติ
มันไปนำฮอดบ้าน มีสี่ห้าสี่หกเด้อ
เลขผีหน้าติ
เลขผีหน้าละบอกนะ
อืม คล้ายๆว่าเอาหมู่บ้านนี่อิหยังก็ว่าว่าเพิ่นรอบก่อนนั้นเฮาไปหาเฮามาเนาะว่าเพิ่นปูมียิ่งสี่คนบ่
แม่น
นั่ง
แล้วปูอยู่บ่หันเลย
ปูนั่นเลย
เออ จำฮอดต้นไม้ต้นไหลได้เบิดเนี่ยปูอยู่นี่แหละ
ในฝันน่ะ
ในฝันน่ะ
จะว่าให้จับต้นไม้ได้ทุกต้น
เอาหั่นดอก แต่เองบ่เอาใบตองปูเด้เอาใบม่วงปู
ใบบัวม่วงปูอืม
ใบม่วงปูน่ะเลี้ยงงามๆเด้อ
อืม
เอาหั่นดอกคือเป็นจังซี่อั่นดอก แห่งบ่พากันปากกันเว้าเบิ่งหน้าอยู่
อืม บ่ปากบ่เว้า ก็เลยบ่ได้ตัวเลขเนาะ มันงวดนี้
งวดนี้ขึ้นไปหาแล้ว
มันขึ้นนี่ติ
เมื่อคืนนี่
ว่าไอ้ที่เจ้าไปเอิ้นข่อยว่า สงสัยเพิ่นอยากกินข้าวนั่นแม่นบ่
แม่น
เพราะว่ารอบก่อนเพิ่นปูอันใบม่วงเนาะ
แม่น
ใบม่วงคล้ายๆว่าขอกินบ่หรือจังไดซั่นเด้แต่ว่าหาบ่ปากเนาะ
มันสิไปขอกินแหละ
เออ
ว่าบ่แต่งคือเป็นผ้าขาวเด้อ
อืม
ผู้หญิงสี่คนนั่นก็นั่งเรียงกันคนละมุมแล้วก็เอาใบม่วงเรียงกัน
อืม
แต่ผู้ชายเราบ่เห็น
รอบก่อนน่ะ จนมันขึ้นนี่ไปทั้งเบิดทั้งสี่คนทั้งหาคนเลยว่ะ
ไปทั้งหมดเลย
ไปทั้งมียิงผู้ชาย
แม่นผู้ชายน่ะไปผู้เดียว
อืมมียิงอีกสี่
มีหญิงสี่
เพิ่นใส่ชุดเท่าไหร่เพิ่นไป
มันใส่กระโปรงเพียงหัวเข่านี่แหละ
อืม
แล้วก็เอาเอียงคนโบราณ
เออ
อิงเอิกน่ะ
โอ้อิงเอิก อิงเอิกมีผ้าสบายมีหยังบ่
อืมผู้ใส่ก็ใส่ผู้บ่ใส่ก็บ่ใส่
อืม ขึ้นนี่ไปหาฮอดบ้านเด้อพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าสิลงมาเลี้ยงเพิ่นเนาะ
สิแม่น
มื้อนี้ก็เลยนำข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงเพิ่นพี่น้องคือว่างวดที่ผ่านมามันมันคะนิ่งใจแม่พี่น้องคะนิ่งใจย้อนหยังย้อนเพิ่นปูปูใบม่วงคล้ายๆว่า เตรียมแต่งผ้าขาวไว้ให้เฮายายให้กินจังซี่นะแต่ว่างวดที่ผ่านมาเฮาก็ เฮ็ดให้แต่ผู้ชายงวดก่อนพุ่นงวดมันออกเก้าสี่นะเฮาเฮ็ดแล้ว แล้วมางวดเมื่อกี้เพิ่นมาอีกแม่นบ่ แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะ
อืมงวดบ่นึงบ่ได้
มันก็เลยเป็นคะนิ่งใจงวดนี้ก็เลยมาพี่น้องมาเตรียมข้าวปลาอาหารมาพร้อม ก็สิ จัดการให้เพิ่นตัว แล้วเฮาก็มาลุ้นกัน ว่าสิ เลขธูปอยากให้คนหน้าๆจุดธูปให้ได้พี่น้อง ว่ามาลุ้นกันระหว่าง เลขเพิ่นบอกกับเลขธูป มันจะตรงกันบ่ถ้าตรงกันนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจึมเลยล่ะ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งข้าวปลาอาหารกัน โอ้โหเนาะ
นี่เด้อ
บ่ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะ
บ่รู้จัก
เออ บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นพี่น้องเฮาก็ มาเอิ้นเอาสิล่ะพี่น้อง เตรียมกับข้าวกับน้ำมาให้มาเด้อมารับเอาเด้อมื้อนี้เด้อเพราะว่ามื้อนั้นงวดบางหันฮู้อยู่ว่าขอกินแต่ว่าบ่ได้ให้งวดนี้ได้ให้แล้วจะบอกเลขแม่นๆให้ เอฟ ซี มันหมานเพิ่นจะได้กินดีอยู่ดีสินะทีมงานก็ถ่ายทำก็ให้เบิ่งคนเบิ่งหลายๆเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านตัวพุ่มที่พุ่มทางพุ่มในพุ่มให้พุ่มหน้าโอ้แข็งขนาดได้อยู่นี่เนาะอืมเป็นเรื่องคุ้ยกันเจอสิ
เจอ
แล่นขึ้นต้นไม้เลยวะ
แล่นขึ้นพูนไปเลี้ยงอยู่คนได้แถวแถวหน้าเจ้าคน
เออ
นั่นแหละคือกล้วยเสียนะไปนำหาพ่ออยู่พุ่นนะ
อืมคุ้ยเสียไปหาพ่ออยู่พุ่นเลย
หาอยู่พุ่นมันแบบคำแล้วบัดนี้
เออ
เลยยางอืมเอากล้วยลงมา
อืมคุ้ยเลยตื่นเลยติ
กล้วยเด้อสิแล่นเนาะหยุดอันดอก
<laughs>
หามทิมกันเนาะ
มานำกันแท้ๆติ <laughs>
ไปหาเห็นแล้วแล่นขึ้นต้นไม้กล้วยสิแล่น
อืม
โอ้ยดอกดึงเสียกท่านสองแม่ใหญ่น่ะ
อืม
หยุดอันดอก
เออ
หามทิมกันนั่นดอก
อืมเสี่ยงเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นสี่ห้าสี่หกเพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี้แต่ว่าตอนเนี้ยเราจะเลี้ยงข้าวเพิ่นแล้วแล้วเราจะจุดธูปลองเบิ่งว่ามันจะตรงกันบ่ถ้าตรงกันน่ะพี่น้องเอ้ยว่ามันสิเอ้าว่ามันคักว่ามันแน่ล่ะครับงวดนี้หลังจากงวดที่ผ่านมาหลายคนแล้วคน เอฟ ซี ถ่าถ่าถ่าคน เอฟ ซี เบิ่งถ่าเบิ่งหลายๆพี่น้อง
คิดว่าเขาอยู่ดอกว่า
ฮะ
เขาเนี่ย
เข้าแน่นอน
แม่น
มั่นใจคือทุกงวดเลยแม่นบ่
แม่นคืองวดศูนย์เก้ากับงวดอันไอ้สามเก้าสามเก้าสี่เก้าน่ะ
อืม ก็สิ อืมเพิ่นกลับมามั่นใจคืองวดบ่หันถ้างวดบ่หันคือบ่บ่มันบ่แม่นก็บ่กล้าบอกเนาะ
แม่น
มันบ่แม่นเพิ่นก็บ่กล้าบอกย้านพี่น้องเสียเงินจังได๋
เอานี่มาเลี้ยงแล้วบ่ได้ไปขออยู่ขอกินน่ะ
อืมเพิ่นเอิ้นกันจังซี่ล่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อว่า
มาเอาเด้อมากินเด้อ
อืม
เรื่องผู้หญิงผู้ชายนั่นล่ะ
อืมเพิ่นไปบอกเมื่อคืนนี่ล่ะตินำฮอดบ้านเลยเด้เมื่อคืนพี่น้องบ่ธรรมดาเด้นานๆจะเจอที่มันมานำฮอดบ้านนี่
สิแม่น
นานๆสิไปหาเทื่อหนึ่งแม่นบ่
อืมบ่ค่อยเห็นไปหาเด้เห็นแต่ผู้ชายน่ะไปหานะ
เออเมื่อคืนนี่มันยิงเลยติ
เมื่อคืนนี่มันผู้หญิงไปเด้
อ่ะจุดจุดนี่นำล่นเลยล่นก่อนแล้วก็เสียบนี่เลยเสียบที่นี่ลองเบิ่งมันพี่น้องนี่ที่มันจะตรงกันถ้าตรงกันนี่ปะโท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 เลยล่ะพี่น้องอ่ะพี่น้องรอลุ้นเลขธูปครับพี่น้องครับ
เบิ่งละ
ตั้งใจสิไปให้เลย
แม่น
อืมเมื่อคืนนี่สิ
เมื่อคืน
บ่บ่ได้เป็นปริศนาบ่ได้ไปบอกนั่นบอกนี่ตั้งใจไปให้เลขตัวนี้เลย
แม่น
อืม
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
อืม
ไปที่งวดก่อนไปท่วงกินน่ะเห็นแต่ผู้ชายผู้เดียว
อืม
ไปนั่งอยู่หัวบอนล่ะ
อืม
บ่ปากบ่เว้าอืม อย่างนั้น ก็ไปท่วงกินบ่หั่นดอก
เออ
ที่ว่ามันออกอย่าง
ออกข้อสี่
ที่ เก้าสี่น่ะ
เออ
ว่าสิแม่นบ่หั่นดอก ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดงานก็เลยชวนหมู่เจ้ามาเด้
มันบอกกับมันบอกแม่นอีหลีเนาะ
แม่น
ว่านั่น
คัน ไปเว้าแล้วน่ะ ไปนอนอยู่นี่เนาะ
เออ
เลขอยู่หั่นน่ะ ไปเบิ่งกับแม่เด้อ ไปเบิ่งที่แรกก็ได้ศูนย์เก้า
เออ
โอ้ เอ้ยงวดนั้นน่ะ โอ้เลขออกก็ได้น้อยน่ะเอาบิลเลขกันมาเบิ่ง โอ้ยจ้างก็บ่ถือคุณตัวมันออกกันนะ ศูนย์เก้า
เออ
งวดที่สองนี่ว่า เนี่ยห้ามตัวมันแม่นน่ะเด้ สามเก้า ที่แรกขึ้นแรกได้สามเก้าขึ้นที่สองได้สี่เก้า
เออ
ให้สอง บ้าสองเทีย
เออ
เอาแบบใกล้ๆกันนะดอก
งวดแรกนี่ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะเลย
งวดสองก็ตรงเป๊ะเลย
มาตัวเดียวพร้อมงวดแรก
โอ้ย ถ้าแม่นหูแต่แต่ปุ่นเนาะ
บอกผู้ใดซื้อก็บ่ซื้อ
เออ
บอกแต่พอซื้อแล้วก็บ่ซื้อ แต่มางวดที่สองได้สองตัว
เออ
มาถามสิละได้ได้เลขตัวใด
เออ
ได้สามเก้าอู้จ้างกันก็แม่นพุ่นตัวมันออกเอิ้นตัวมันแม่นนะเด้ไปเบิ่งอันสี่เก้า
อืม
มางวดอันที่ว่าบ่ถือกัน แล้วมาบอกลักษณะเก่านะ
เออ
บ่ออก
คล้ายๆว่างวดว่าหันเพิ่นขอเฮากินแต่ว่าเฮาบ่ได้ให้เพิ่นเนาะ
แม่น
ถ้าแม่นเฮาให้เฮาก็สิหมานอยู่เพิ่นสิบอกอยู่ว่าจักงวดว่าหันก็ได้
อันนี้ได้ยินว่าจะลงมาเลี้ยงนี่
อืม
ไปหาเลยไหมเมื่อคืนนี่
อืม
ไปหาฮอดอยู่บ้านเลย
ดลจิตดลใจให้ผู้ขาซื้อนำเด้อแต่ว่าถ้าผู้ขาซื้อย่านพี่น้อง เอฟ ซี บ่ถือสิได้ก็ได้บอกได้อย่างเดียวนะพี่น้อง คนนอนนาก็บอกได้อย่างเดียวคือกันซื้อบ่ได้ เฮ็ดให้ เอฟ ซี เพิ่นถึกหลายๆเพิ่นก็จะมาเลี้ยงอุ้ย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 แม่นอีหลีอะพี่น้อง อุ้ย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 
ไม่อย่างไร
อุ้ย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  แม่นอีหลีอะ เอาเอาเอาพี่น้องแม่นอีหลีอะพี่น้องแม่นอีหลีอะ เฮ้ยเฮ้ย พี่น้องสีมาแล้วสีมาแล้ว แม่นอีหลีอะพี่น้องของแท้ สีมาแล้วพี่น้อง
โอ้ยแม่นอีหลี
เออ อุ้ย
คือตาดี
แม่นอีหลีอะพี่น้อง เอามาลุ้นกันพี่น้องเพิ่นไปบอกเมื่อคืนนี่สี่ห้าสี่หก แต่ว่าตอนเนี้ย ชั่วโมงเนี่ยสี่มาแล้ว อ่ะเป็นรุ่นตัวที่สองเนาะ สีมาแล้วพี่น้อง อ่ะ แม่นอีหลีอ่ะพี่น้อง หัวหามาแล้วพี่น้อง หัวหาอีหลีอ่ะ
แม่นบ่
แม่น โอ้สาธุเด้อโอ้คนหัวลูกยาบหลอดพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนที่คิงลูกยาบยาบยาบเลยพี่น้องคนนี้
บ่แม่นอีหลี
นั่น
หายอีหลี
เอ้ยคนคิงลูกยาบหลอดพี่น้องเอ้ยเอาละพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง
ว่าเพิ่นสิมาให้อีหลี
ให้อีหลีเห็นบ่
ก็ ไปนั่งเบิ่งไปนั่งเฝ้า สี่คนน่ะไปนั่งเรียงกันนี่เด้อยู่ข้างบ่อนนอนข้อย
เออ
แต่ผู้ชายบ่เข้าไปในบ้าน
เออ
แห่งเด้แต่มือให้จังซี้ ผู้หญิงน่ะเข้าไปนั่งเบิ่งอยู่
เออ
เดี๋ยวมือไปลูบนำแขนนำขานั่นล่ะ แม่นบ่เลขห้าบ่
เลขหาอีหลีเลยกำลังไหลลงมานี่พี่น้อง
เอ้ามันบ่แม่นอีหลีวะบัด
แม่นอีหลีเด้
เออ
เขาตีถึกเลยล่ะ เพิ่นมาบอกเมื่อคืนน่ะ
โอ้ยลืมพันยาให้ พันซ้ายเด้อมา
ยาเขียวที่เพิ่นมายาเขียวคนโบราณเนาะพี่น้อง
คันพันยาให้ท่านอารมณ์ดีก็มาหยอกเขาเด้
อ๋อ
แต่แฮ่งบ่เฮ็ดให้ย้าน
บ่เฮ็ดให้ย้าน
บ่เฮ็ดให้ย้าน
อืม
แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ด แต่มาหาน่ะในความฝันน่ะมาอยู่ ยังมาจับหน้าจับ
เอาแล้วพี่น้องแม่นอีหลีอ่ะคนหัวลูกยาบรถพี่น้องสี่หาแล้ว โอ้ยตรงกันกับเพิ่นไปบอกอีหลีพี่น้อง เอฟ ซี ธูปนี่เฮาเฮาก็จุดใหม่ๆได้ล่ะพี่น้องนี่กำลังไหลลงมานี่พี่น้องเห็นพี่น้องเห็นพร้อมๆกันนี่ล่ะ ตัวแรกนั่น พอจุดแรกแล้วแอด สาดกล้องไปหาคนนอนหน้านะแล้วบ่ได้เบิ่งธูปเพิ่น มาเบิ่งตอนที่ว่าเห็นเป็นสี่แล้วนะพี่น้อง
โอ้เลขห้าอีหลี
สี่ห้าอีหลีอ่ะ
แม่นแม่น เคยพันลำให้จังซี้นะใส่ซ่าพร้อม
อืม
สูบซ่าแล้วอารมณ์ดีมาหยอกเด้บัดนี้
อ๋อคนโบราณพี่น้องคนโบราณเพิ่นมักแนวนั้น
แม่น
แม่นคนโบราณมักแนวนั้น
อย่าง
ศูนย์บ่
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์
เลขธูป
บ่มาดอกข้อยว่าสี่ห้าไอ้ศูนย์นี่
อืม
แต่มั่นใจล่ะสี่ห้าสี่หก
อืม
ตัวเลขมันเป็นงามมันนั่นเอง
รู้เลขเลขงามเนาะ
แม่นอยู่
มาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ฝนตกแห้งหลายพี่น้อง ฝนตกแห้งหลายฝนตกแห้งหลาย
เสียงบางนะครับ
ว่าไหนก็
เสียงบางแน่งวดนี่แหละว่ามันสี่ห้าสี่หกนั่นแหละ
อ๋อเพราะว่ามันขึ้นไปไปบอกตัวนี้
มั่นใจอยู่ งวดนี้นะ
อืม อ๋อขอบคุณขอบคุณคนนอนนาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่เลขธูปพี่น้อง เอฟ ซี ตรงกันกับเลขเพิ่นไปบอกมันขึ้นเลยครับพี่น้องครับเตรียมเฮสนันได้เลยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ แฟนคลับสำหรับแฟนคลับแฟนช่องคนนอนนาขอบคุณขอบคุณครับ ทุกท่านครับ เลขเพิ่นไปบอกให้พี่น้อง เอฟ ซี เลขเพิ่นไปบอกกับเลขธูปตรงกันนะพี่น้องเด้อ เลขธูปตรงกันอยู่ที่สี่ห้าแต่ว่าเลขธูปออกมาเป็นห้าศูนย์แต่ว่าไปบอกเมื่อคืนนี่สี่ห้ากันเลยคือสี่หก แต่ว่าเลขธูปออกมาบางปีกี้นี่ก็คือสี่ห้าศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี แอดเองมาตามคนนอนนาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นไปพร้อมๆกันแล้ว รูปแบบแนวทางคนนอนนางวันนี้ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ห้า สี่หก เลขธูปได้ตรงกับเลขที่ ท่านไปบอกครับพี่น้องครับ สี่ห้า ไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อหาโชคหาหมานคลิปนี้สิเรล่าลงกันซ้ำนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝนตกแห้งหลายพี่น้อง เอฟ ซี หลบฝนมา